ค่ะ ในการเลือกกรอบแว่นให้เหมาะกับเลนส์โปรเกรสซีฟนั้นนะคะ ก็จะมีประมาณว่ากรอบแว่นหน้าแว่นไม่ควรจะโค้งจนเกินไป กรอบแว่นควรจะมีความสูง ไม่ต่ำไปกว่า สามสิบ มิลลิเมตร ส่วนความทะแยงมุมนะคะ ก็ไม่ควรจะเกิน หกสิบ มิลลิเมตรนะคะ ในการเลือกเนื้อวัสดุก็ควรจะเลือกกรอบแว่นที่มีน้ำหนักเบาๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำหนักเลนส์เข้าไปรวมกับตัวแว่นแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เรารู้สึกกดทับหนักจนเกินไป ใส่แว่นไม่สบายนะคะ ในเรื่องของน้ำหนักนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความคงทนแข็งแรงแนะนำให้เป็นเนื้อวัสดุที่สามารถปรับแต่งทรงได้นะคะ เพื่อที่เวลาที่เราใส่ ไม่สบายณจุดไหนนั้นเราจะได้ แก้ปัญหาในลักษณะของการปรับแต่งทรงได้ได้ดีนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะในการเลือกกรอบแว่นให้เหมาะกับเลนส์โปรเกรสซีฟนะคะ ก็หากต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับการใช้วัสการใช้วัสดุ อะไรจึงจะเหมาะสมกับเลนส์โปรเกรสซีฟเรามีกรอบแว่นรองรับให้เลือกมากกว่าพันรูปแบบเลย ยังไงก็แวะที่ร้านแว่นด็อกเตอร์อายตลาดเก้าแสนได้ พบกับออยได้ทุกๆวันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ